ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ละคนบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ละคนดวง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างการค้าขายทุกคนมีพื้นฐานมาไม่เหมือนกัน วันนี้จะเล่าเรื่องให้ฟัง เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ บอกไว้ก่อน สมัยก่อนนะครับ แรกๆประมาณปี 62-63 เนี่ย อาจารย์เนี่ยยังไม่รู้จักหลวงปู่สูนย์ เพราะว่าเบื้องต้นคือทำธุรกิจส่วนตัว นะครับธุรกิจส่วนตัวก็จะเป็นเกี่ยวกับผ้าคาม นะครับที่ทำอยู่ ซึ่งตอนนั้นนะครับบอกเลยว่าธุรกิจมาก แล้วก็พอช่วงโควิดมาก็เลยประสบปัญหาว่า เขาเรียกว่าทุกอย่างมันล้มหมด จนมาได้รู้จักนะครับกับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ ท่านมีฉายาว่าวาจาสิทธิ์นะครับไปกราบท่านครั้งแรกนะครับ เคยไปคุยเล่าให้ท่านฟังท่านก็บอกว่าบ่เป็นอย่างดอก มันฮอดรอบแล้วมันสีมาเอง ครับหลวงปู่ท่านก็บอกไว้อย่างนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับ หลายท่านนะครับ อ๋อลืมบอก งวดนี้นะครับ อาจารย์ก็ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ66 2ใบนะครับ เห็นไหมครับ นอกจากธุรกิจส่วนตัวนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ การเจรจาค้าขายนะครับ เริ่มมีลูกค้าออเดอร์เยอะขึ้น ครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็มีความปลอดภัยมั่นใจในตนเอง ไปก็ประสบความสำเร็จ บางทีนะครับ ไปแสดงสินค้ายอดกลับมาก็ 5 วันแสนกว่าก็มีนะครับ แต่ วัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์นะครับ อาจารย์ก็ยังมีให้เช่าทุกรุ่นนะครับ บอกแล้วว่าถ้าศรัทธามีบารมีเกิด นะครับ ขอเพียงแต่ท่านศรัทธา บางท่านอาจจะสงสัย เอออาจารย์ครับ ผมก็บูชาเหรียญโดยตลอดมาทำไมไม่ถูกสักที บอกไปเลยครับ ดวงของแต่ละท่าน ไม่เหมือนกันด้วยต้นทุนการทำบุญไว้ที่ต่างกัน บางท่านนะครับ พอแต่เหรียญออกรอบแรกก็ถูกรางวัลเลยก็มีนะครับ หลายท่านบอกไม่เคยถูกลอตเตอรี่ถูกหวยในตลอดชีวิต พอได้บูชาแล้วถูกก็มีนะครับ แต่บางท่านนะครับกำลังสะสมบุญอยู่นะครับ นอกจากมีเหรียญโดยตลอดแล้ว ไม่แน่งวดหน้าอาจจะเป็นของท่านก็ได้นะครับศรัทธามีบารมีเกิด แล้วด้วยพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่มากที่สุดนะครับ ต้องบอกนะครับพุทธาภิเษกนะครับ ไม่ใช่อธิษฐานจิตถึง9วาระ แล้ววาระสุดท้ายเป็นฤกษ์เสาร์5ค่ำเดือน10นะครับ บอกไว้เลยครับ ตามตำราโบราณ วัตถุมงคลใดก็ตามแต่ที่ได้นำมาพุทธาภิเษกในฤกษ์เสาร์5ค่ำครับ วัตถุมงคลนั้นนะครับ จะยิ่งนะครับมีพลังพิเศษครอบจักรวาลและยิ่งเหลียงโรยตลอดนะครับ จากยันมงกุฎพระพุทธเจ้าที่สมัยร.5ใช้ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ พูดยังไงว่าถ้าใครนะครับได้รู้จักเรื่องยันนะครับ จะรู้อย่างดีนะครับ นอกจากท่านยังไม่พอนะครับ จากพญานาคซ้ายขวาจากศาสตร์ตัวเลข 168ครับแล้วจากชนวนมวลสารทั่วประเทศนี่แหละครับ จากสิ่งที่ดีที่สุด จะนำส่งให้กับทุกท่าน เพื่อดึงทุกท่านนะครับ ดึงดวงทุกท่านนะครับ ให้จากร้ายกลายมาเป็นดี จากดีให้ดียิ่งยิ่งไปนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ บูชาวัตถุมงคลก็อย่าลืมทักหาอาจารย์ได้ ถึงอาจารย์ไม่ตอบในทันทีนะครับ เนื่องจากทำธุรกิจส่วนตัวแต่ ถ้าทักมานะครับ เดี๋ยวจะโทรกลับเองนะครับ หรือทักแล้วไม่ตอบนะครับ ก็โทรหาได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูนะครับ มหาสมบัติให้มีทรัพย์มากมาย วันนี้นะครับ นอกจาก ถูกลอตเตอรี่นะครับ นี่ ออเดอร์ก็เข้านะครับ แบบปังๆนะครับกำลังเร่งทำส่งให้ลูกค้านะครับ ศรัทธามีบารมีเกิดแล้วพบกับอาจารย์ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ